ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พระเลิศประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
กิ๊กคราวลูก ยิงนายตำรวจตายคาแฟลตสภ.สันป่าตองเชียงใหม่ ก่อนขโมยสร้อยทองไปขายซื้อ iPhone 17 นายกโพสต์ ทรัมป์อันวาต่อสายคุยสถานการณ์ไทยกัมพูชา ย้ำจุดยืนฝ่ายไทย ให้ฮุนมาเน็ตทำตามข้อตกลง ทุกชาวบ้านน้ำท่วม อุทัยธานี วอนช่วยน้ำขังเกือบ2 สัปดาห์ เริ่มส่งกลิ่น ฝากอยุธยาโอด อดใช้คนละครึ่ง plus ติดตามได้ใน9ข่าวค่ำ 19 นาฬิกา